สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาหาซิดเบ็ดหน้าดินเนาะครับก่อนหน้านั้นผมตีเบ็ดลงไปแล้วเนาะ มื้อนี้เราลงเบ็ด4คันเนาะครับ บรรยากาศก็แดดอ่อนๆจักหน่อยครับช่วงเช้าๆเป็นตะปากินเบ็ดดีอยู่ครับ มื้อนี้ก็มากับน้องแพรวนะครับ นั่งอยู่ทางเก่าทางวิลาครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ผมว่าจะมาเฮ็ดสุ่มน้ำเนาะครับเฮ็ดสุ่มให้มันแล้ว เฮาบ่ทันได้ปูพื้นเนาะครับผมก็จะปูพื้นไปนำ ให้น้องแพรวเฝ้าเบ็ดไปเนาะครับ เดี๋ยวลุ้นนำกันครับมื้อนี้เฮาจะได้ปลาเมียกินบ้านบ่เนาะ
ลุ้นเบ็ดไปนำ นั่งให้กำลังใจพี่ตุ้มไปนำจ้า
กระตอบกระแทกบ่มีหยังอยู่หม้องเซาละ น้องแพรวฮ้อนแดด
<laughs> ฝนตกมากก็บ่มีหม้องอยู่ เปียกเบิด มืดมาแล้วจ้าขี้ฟ้า ดำปื๊ดเลย แล้วบ่น้อเถียงนาน้อยเฮานี่ ฝนสิบ่ตกห้ามก่อนซะบ่ <laughs> ลุ้นไปนำกันจ้า ลุ้นเทิงเบ็ดลุ้นเทิงเถียงนาน้อย
มาหยอกให้เสียวแล้วก็จากไป
ป๊อดลมแฮงคักจ้า พายุฝนมาแล้ว แล้วบ่น้อเถียงนาเฮา ปลาก็บ่รู้ว่าจะกินเบ็ดบ่กินเนาะจ้า อู้ อู้ ได้บ่
อยู่
ปลาหยังน้อนี่
น่าจะเป็นอีแกง ตัวแรกครับ
ตัวแรกของเฮาปลามากับลมจ้า ใส่ละปลา
เอ๊ะแล่นมาอยู่
ใส่ละโอ้นั่นเด้ มาแล้ว ว้าตัวเป็นไงเลย
ปลามากับลมครับ
ปลาอีแป้งหรือว่าปลากระมังเนาะจ้า
ปลาแปงหรือปลากระมัง
จ้า ปลาตาโปปลา
ตั้งแต่พื้นที่เอิ้นบ่คือกันนะครับ
<laughs> จ้า
บางที่ครับเพิ่นก็เอิ้นปลาตาโป แต่เฮาเอิ้นปลากะละมัง ปลากะมัง
ปลากะมัง ปลากะละมัง
หายบัด อู้ บางหันเข้าบ้านก็ลืมเนาะ ใส่
บ่ได้เอาแนวใส่ปลามา ซีดปลา บ่ได้เอาแนวใส่ปลามา
เข้าบ้านก็ลืม ฟ้าเริ่มมืดมาแล้วเนาะครับ ลมก็แฮงๆ เนาะ บ่เป็นหยังครับ คันฝนบ่แฮงอีหลีเฮาก็สิต่อได้เนาะครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง
นั่งลองเบิ่งว่าซั่นจ้า แกว่งขา ก็นั่งได้อยู่ว่าซั่น ก็นั่งได้แล้วเนาะ เถียงนาเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปทีละน้อยจ้า ลุ้นปลาไปนำกันต่อจ้า อู้ อู้ โอ้ ปลาใหญ่บ่ ปอด ค่อยๆ มาเด้อ ค่อยๆ มาเด้อ ใส่ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มา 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 มาลูกมา ค่อยๆ มา ใส่ละปลาอยู่ใส่ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยจ้า
ตัวที่สองครับ
ว้าว ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จับ จับ จับ
อันนี้ประมาณครึ่งโลนะครับ ประมาณครึ่งโล ใส่นี่ แต่น้ำหนักที่ผม
<laughs>
สวยครับ เฮ็ดเวียกไปนำ
จ้า เวลาก็สวยเติบแล้ว
ก็มาเรื่อยๆ นะครับ ช่วงเช้าเฮาก็สองตัวแล้ว จ้า แปงกับปลานวลจันทร์ <laughs> ลุ้นนำกันต่อครับ
มันๆ จ้า อู้ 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 อู้
ดูเลยพี่น้อง
โอ้ มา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 ค่อยๆมาอู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปิดเบรกก่อนครับบ่ได้บ่ได้
ปาด อู้
เปิดเบรกบ่ได้เด้ปลาเขาตอ
จ้า เปิดปุ๊บเรียนปั๊บนาน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดจากเสาแล้ววางสินะแม่หลุดแล้วหลุดแล้ววันนี้แม่อุ้ย มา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  ยังอยู่อยู่จ้ายังอยู่ ปาด ถ้าไปใส่พี่ตุ่มก่อน
ใจเย็นใจเย็น ตัวนี้พี่น้อง ได้อยู่2 โล
อู้อู้อู้
ถ้าเบ็ดไอ้ขึ้นบ่ได้
เดี๋ยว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 
<laughs> ช่วงบ่าย 3นะครับ
โอ้ตัวบักเงยเลยจ้า ปาด
2 โลครับ ได้นี่
โอ้
สวยครับมันมา
สวย รอบคำ
เมื่อกี้ผมลองเปิดเบรกไปเนาะครับปลาเขาต่อเนาะเกือบบ่ออกคันแม่นเฮาบ่อัดมาเต็มที่ไม้นี่ปลาจะแล่นเข้าต่อนะครับ
จ้า
เราต้องอัดอย่างเดียวมีโอกาสอัดอัดคืออัดเลยครับได้ก็คือได้หลุดก็คือหลุดไปเลยเนาะ แต่ใครอยู่เขาออกต่อมาเนาะ สวยๆครับ
จ้าไปเอาไปเมียนโดดดีดี
แอนรุดฉะนั้นน้องแพ้ว
ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่บ่ปลอดภัยบ่ปลอดภัยจ้าบ่ปลอดภัย
โอ้มีกิปเปอร์
ถ่ายอยู่นี่จ้าเดี๋ยวไปเอาให้
หลายๆท่านแนะนำมาว่าให้ผมเปิดเบรกเนาะครับผมก็บ่ได้เปิดเนาะคัน เปิดจะเป็นลักษณะนี้ครับเขาจะเข้าต่อเนาะ เขาอัดได้เขาก็คืออัดเลยครับ
รุ่นไปน้ำกันต่ออีกจ้าพี่ตุ่มกำลังปั่นเหยื่ออยู่ ช่วงบ่าย 3ปลาตอดดีดีจ้า
ลุ้นนำกันคันซ้ายมือสุดเนาะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 กว่าๆ ครับ เฮาเหลือเวลาอีกบ่โดนเนาะ คันแม่นบ่กินคันนี้ผมก็จะเก็บของกลับบ้านเนาะครับ ได้เวลาพอสมควรเฮาแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงกว่าๆ เนาะครับ ผมก็ว่าจะพอแล้วเนาะ รอคันนี้กินเบ็ดก็บ่กินจักเทื่อครับ ตอดอยู่บ่เซาเนาะ หังบ่กดจักเทื่อ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลารวมนำกันครับ เห็นนะครับ น้องแพรวเอาขึ้นมาแล้วเนาะ ปลานวลจันทร์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 2 โลครับ ตัวน้อยๆ ก็ประมาณครึ่งโลกับปลากะละมังเนาะ หรือว่าปลาอีแปง ถือว่าหมานอยู่เนาะน้องแพรว
หมานคัก
<laughs> หมานคัก ว่าแม่นปลาจะบ่กินเบ็ดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮามาเฮ็ดเถียงเนาะ เฮามาเฮ็ดเถียงกะใกล้จะลงจะแล้วแล้วล่ะครับ พี่น้อง เบิ่งผลงานเฮาเนาะครับ ได้ไปเกือบสุดแล้วครับ ผมจะเอาไม้มาใส่อีกเนาะ บ่ทันได้แล้วดีปานใด พอให้น้องแพรวได้หลบแดดหลบฝน <laughs> ให้โอกาสดีๆ เนาะครับ เราจะมาแก้มือให้พี่น้องได้ลุ้นนำกันใหม่ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ